ลูกกระต่ายแสนรู้ ณ เนินเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่อยู่ของกระต่ายแม่ลูก วันหนึ่ง แม่กระต่ายต้องไปขุดแครอทและเก็บผักใบเขียว เพื่อนำมาเป็นอาหารให้กับลูกๆ แม่กระต่ายจึงบอกกับลูกๆว่า ลูกต้องระวังตัวให้ดีนะ อย่าเปิดประตูให้ใครโดยเด็ดขาด นอกจากแม่ ลูกกระต่ายรับคำ ในขณะนั้นเอง หมาป่าซึ่งแอบอยู่ที่พุ่มไม้ เมื่อเห็นว่าแม่กระต่ายออกจากบ้านไปแล้ว ก็รีบมาเคาะประตูทันที ปังปังปัง เปิดประตูเร็วเข้า เปิดประตู ลูกกระต่ายรู้ว่าไม่ใช่เสียงของแม่ตน จึงไม่ยอมเปิดประตู ไม่เปิดหรอก ถ้าไม่ใช่แม่เรา เราจะไม่เปิดประตูให้ใครทั้งนั้น หมาป่าเจ็บใจมาก แต่มันยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้น ขณะนั้นเอง แม่กระต่ายก็กลับมาพอดี แม่กระต่ายเคาะประตู แล้วส่งเสียงเรียกลูกๆว่า กระต่ายน้อยแสนรู้เปิดประตูไวๆ แม่จะได้เข้าไปทำอะไรให้กิน หมาป่าซึ่งแอบฟังอยู่มันก็คิดแผนการร้ายขึ้นมาได้ วันต่อมาแม่กระต่ายต้องออกไปหาอาหารอีก และกำชับกับลูกๆว่า อย่าเปิดประตูให้ใครนะ นอกจากแม่ เมื่อแม่กระต่ายออกจากบ้านไปแล้ว หมาป่าก็รีบเข้ามาและบีบเสียงแหลมร้องไปว่า กระต่ายน้อยแสนรู้ เปิดประตูไวๆ แม่จะได้เข้าไปทำอะไรให้กิน กระต่ายน้อยไม่แน่ใจว่าใช่เสียงของแม่ตน เพราะเสียงไม่ค่อยจะเหมือนแม่เท่าไหร่ จึงแอบดูที่รอยแตกของประตู ก็เห็นว่าเป็นหมาป่า ก็ตกใจกลัว แย่แล้ว หมาป่า ทำยังไงดี ลูกกระต่ายพากันปรึกษากัน แล้วพูดกับหมาป่าไว้ว่า เธอใช่แม่ของเราจริงหรือเปล่า ถ้าใช่ลองเอาหูของเธอยื่นเข้ามาให้ดูหน่อยสิ หมาป่าตอบตกลง ลูกกระต่ายแง้มประตูออก เมื่อหมาป่ายื่นหูเข้ามา ลูกกระต่ายก็ปิดประตูอย่างแรง ปัง หมาป่าร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด โอ๊ย โอ๊ย เจ็บจังเลย ขณะนั้นเอง แม่กระต่ายก็กลับมาเห็นเข้าพอดี จึงหยิบท่อนไม้ตีหมาป่าเข้าอย่างแรง หมาป่าวิ่งหนีเข้าไปในป่าด้วยความเจ็บปวด และไม่กลับมาที่บ้านของกระต่ายน้อยอีกเลย แม่กระต่ายเข้าไปในบ้านและกอดลูกๆไว้ พลางพูดว่า ลูกเป็นเด็กที่ฉลาดมากเลยจ้ะ แต่คราวหลังห้ามแง้มประตูให้ใครเด็ดขาดเลยนะ